ครับสวัสดีผู้ชมท่านนะครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กัน นี่นะครับ ถัง เก็บความเย็นนะครับ Alaskan 65 นะครับ สีเขียวแกรนิตนะครับ อันนี้ก็ของเพิ่งมาถึงนะครับ อันนี้เป็นราคานะครับ สะเทือนใจนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ จัดมาแล้วนะครับ ว้าว โอเค นี่ก็มีนี่นะครับ Facebook นะครับ การติดต่อนะครับ แล้วก็ การเข้าถึงกลุ่มนะครับ ซื้อขายสินค้านะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามนี้เลยนะครับ นี่อะไรเอ่ย โอ้ นี่ครับ เป็น ได้ มีแถมมาข้างๆนะครับ นี่ครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้ นี่เป็น ตะแกรงนะครับ ความจุ หกสิบห้า ลิตรนะครับ เป็นสีเขียวแกรนิต นะครับ ก็กำลังเล็งสีนี้อยู่นะครับ ก็สนใจนะครับ <laughs> สายเขียวครับผม นี่รับเป็นสีเขียวแกรนิตมานะครับ ก็เป็นสเปคคร่าวๆเลยก็คือตัวนี้สามารถเก็บความเย็นได้อยู่ที่ประมาณ อ่า สามถึงหก วันนะครับ วัสดุเป็นวัสดุ Food Grade นะครับ แล้วก็ นี่ครับ พื้นผิว ตัวนี้เป็นพื้นผิวแบบ หยาบนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณขอบๆเนี่ยเป็นแบบเรียบนะครับ วันนี้ผมก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับถังน้ำแข็งนะครับ ถังเก็บความเย็นของ Alaskan นะครับ Hardgear กับรุ่น Alaskan 65 นะครับ สีเขียวแกรนิตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำคุณสมบัติคร่าวๆ แล้วก็จากการที่ผมใช้งานไป สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ กับถังตัวนี้ อาจจะเป็น ถังที่ทุกท่านกำลังจะมองหาอยู่นะครับ ซึ่งก็ไซส์ หกสิบห้าเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีแต่ละรุ่นก็ไซส์เล็กลงไปนะครับ แล้วผมจะมาแนะนำทุกท่านว่าจากการที่ใช้แล้วเนี่ยมัน มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ จากการที่ใช้ขนาดไซส์ หกสิบห้า นะครับ ของตัวนี้เนาะอาจจะประกอบการตัดสินใจของทุกท่านนะครับ ที่กำลังจะมองหาถังตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวถังนะครับ ถังตัวนี้จากข้อมูลคร่าวๆก็คือเป็น ผลิตจากพลาสติกโพลิเมอร์อย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดล็อกน่าจะมีสองจุดนะครับ ก็คือทางซ้ายและขวาเป็นล็อกแบบเป็นหูพลาสติกแบบนี้นะครับ ซึ่งกดล็อกแบบนี้ครับ สะดวกสบายดีครับ แล้วเราลองมาดูภายในนะครับ ทางฝานะครับ ตรงนี้จะเป็นซีลยาง กันความเย็นรั่วไหลนะครับ อย่างดีนะครับ แล้วก็ถัง มีความหนามากนะครับ จากสเปคของถังตัวนี้นะครับ สามารถเก็บความเย็นได้ สามถึงหก วัน นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบกันในคลิปถัดไปนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะลองใส่น้ำแข็งไว้นะครับ ว่าจะสามารถเก็บน้ำแข็งได้กี่วันนะครับ ทางด้านข้างตรงนี้เป็น หูหิ้วแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็ตรงนี้เป็นรูไว้สำหรับเตรียมน้ำ นะครับ วาง ขวดเบียร์ เป็นแนว แนวขวาง ได้นะครับ แต่ไม่สามารถวางขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรแนวตั้งได้ นะครับ นี่ครับ ติดครับ ผลิตจากวัสดุ Food Grade นะครับ ปลอดภัย สำหรับการใส่อาหาร นะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมใช้ตัวนี้เลยก็คือ บนฝาถังนะครับ มันเป็นเหมือนเป็นสีแบบระเบิดมานะครับ เป็นนะครับจากลักษณะจะเป็น มันไม่ได้เคลือบนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เคลือบนะครับ จะเงาแบบนี้ นะครับ ตรงนี้ไม่ได้เคลือบ ซึ่งมันเวลาโดนอะไรขูดเนี่ย มันจะเป็นรอยนะครับ เปื้อนง่ายนะครับ ด้านบนนี้ นะครับ ขนาด หกสิบห้า ลิตรนะครับ น้ำหนักที่ ตามสเปคเลยก็คือ สิบสี่จุดสอง กิโลนะครับ ซึ่งเป็นถังที่ค่อนข้างหนักมากนะครับ ถ้า เป็นรถเก๋งนะครับ หรือว่ารถที่มีขนาดเล็กนะครับ ผมว่า อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นกระบะอะไรพวกนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ใส่น้ำแข็งไปเต็มนะครับ ถ้าสองคนนะครับ ยังยกลำบากนะครับ ขนาด หกสิบห้า นะครับ นี่ก็เป็นอาจจะเป็นข้อเสียอีกจุดหนึ่งครับ ของถังนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ นะครับ หกสิบห้า ลิตร ตัวเปล่าของถังเนี่ยก็กินไปตั้ง สิบสี่จุดสอง กิโลแล้วนะครับ แล้วก็เวลาใส่อะไรเข้าไปอีกก็ ต้องใช้ผู้ชายสองคนนะครับ ยก ถ้าเป็นผู้หญิงยกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ ตามสเปคนะครับ ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงก็คือ ภายนอกนะครับ คือ สี่สิบสอง เจ็ดสิบหก แล้วก็ สามสิบเก้าจุดห้า เซน นะครับ ซึ่งค่อนข้างใหญ่ถ้าใส่รถท้ายรถเก๋ง ก็ ถ้าเป็นคันเล็กๆก็อาจจะแน่นนิดนึงนะครับ สำหรับขนาด หกสิบห้า ลิตรนะครับ ก็เป็นถังน้ำแข็งอีก ตัวหนึ่งที่ทุกท่านอาจจะกำลังจะมองหาอยู่นะครับ วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆนะครับ จากการใช้งานจริงนะครับของผมนะครับ กับเจ้าตัว Alaskan 65 ตัวนี้ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทดสอบกันอีกทีว่าเจ้าถังตัวนี้นะครับ สามารถเก็บน้ำแข็งได้กี่วันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่น้ำแข็งแล้วก็ จะทำการเก็บข้อมูลให้ทุกท่าน รับชมกันนะครับ ว่าถ้าผมใส่ถังน้ำแข็งไว้แล้วก็ เดินน้ำทุกวันนะครับ ว่าจะเก็บน้ำแข็ง ได้นานสักกี่วันนะครับสำหรับวันนี้ก็ มารีวิวนะครับ เจ้า ถังเก็บความเย็นนะครับ Alaskan 65 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ ฝาก Subscribe Channel Two Birds To Go ด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปเราจะมาทดสอบกันนะครับว่า มันจะเก็บน้ำแข็งได้กี่วันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ